ช่วงนี้เหมือนขึ้นแท่นเป็น แบบศิลปินที่ทำให้แฟนเพลงร้องไห้มากที่สุด
ใช่เป็นผู้ชายที่ทำให้คนเสียน้ำตา
<laughs>
<laughs> เราเล่นนะจริงๆอาจจะเป็นหลายๆคนที่แบบรู้ว่าเพลงเราเพลงเศร้าแล้วก็ บางคนเขาเศร้าอยู่แล้วตั้งใจมาดูคอนเสิร์ตเพื่อจะได้แบบ แบบเหมือนมาปลดปล่อยใช่แล้วก็เวลาไปเล่นก็จะมีคนที่ร้องไห้จะอยู่เกือบทุกงานอ่ะจะแบบ แล้วเราก็ห้ามไม่ได้ต้องลงไปแบบลงไปปลอบเขาไปเอาอย่างน้อยเอาทิชชู่ไปให้เขา
เป็นเด็กเดินเด็กเดินอ่า
เป็นเด็กเดินทิชชู่ <laughs> ก็
คือทุกวันนี้ต้องพกทิชชู่เหรอคะ
ใช่ครับบนเวทีจะมีทิชชู่แล้วเราถ้าเราเห็นใครร้องไห้เราก็จะเข้าไป เอาทิชชู่ไปให้เขาบางคนก็ หนักหน่อยก็ไปกอด
โอ
บางคนก็จะแบบ
้
ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะเราก็แบบ เรารู้สึกว่าเราเข้าใจเขา
ครับ
อันนี้รู้สึกดีใจหรือเสียใจกับการที่เพลงเรามันไปทัชใจเขาจนแบบเขาถึงกับร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว คือ ก็เสียใจที่ทำให้เขาร้องไห้
แต่ก็ดีใจที่เพลงมัน
<laughs> แต่ว่า ดีใจที่เพลงนี้ได้อยู่เป็นเพื่อนเขาเวลาที่เขารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจหรือว่า รู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันอาจจะเป็นเพลงที่อยู่ในเวลาที่เขาคับขันจริงๆ
ครับ
ก็ดีใจที่ทุกคนแบบ
อ่า
ฟังเพลงแว่นใหญ่นึกถึงแว่นใหญ่เวลาเศร้า
อ่าฮะ อย่างพวกแฟนคลับเวลาเขาเข้ามากอดเราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอะไรกับเราไหม
บอก
ว่าประมาณไหนส่วนใหญ่พี่
บางที่ใช่ว่าเพิ่ง
หนูเจออะไรมา
ใช่บางคนก็ มีมาปรึกษาบางคนก็ส่งข้อความมาปรึกษาแต่เราก็จะแบบเน้นให้กำลังใจไม่อยากเป็นกูรูอะไรเรื่องความรักอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ ไม่อยากเป็น life coach
ไม่ อยากเป็นไลฟ์โค้ช
ไม่ใช่ใช่ใช่
เออ
พี่ชอน
ใช่ใช่ไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็จะให้กำลังใจแล้วก็รับฟังเพราะบางคนก็มีที่แบบว่าป่วยเป็นซึมเศร้าด้วย
ครับ โอ
อะไรด้วยเราก็จะแบบ
้
ด้วยความที่เรียนจิตวิทยามาก็จะแบบให้กำลังใจแล้วก็แนะนำแล้วก็เตือนว่าถ้าบางคนต้องทานยาก็อย่าลืมนะอะไรเงี้ย
อย่างข้อมูลพวกนี้ได้เอามาทำเป็นเพลงว่าเขียนเพลงบ้างไหมฮะมาใช้บ้างไหมฮะเป็นวัตถุดิบ
แสดง
ไม่ค่อยได้เอาจากเรื่องน้องๆเท่าไหร่แต่ว่าก็จะเอาจากเรื่องส่วนตัวของตัวเองมากกว่าครับแล้วก็เลยคิดว่าตัวเอง ยังเข้าใจในความรู้สึกของหลายๆคนที่บางทีเดินเข้ามาแบบแล้วก็บางคนก็กอดปุ๊บก็เล่าเลย
อ่า
เราก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ก็
อย่างที่เจอนี่คือผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากัน ที่ร้องไห้
ถ้าผู้หญิงถ้าจริงๆผู้ชายก็ร้องเยอะนะครับแต่ว่าบางทีเขาจะ แบบมีความแบบอายแต่บางคนก็เต็มที่เลยแบบพี่ครับผมเพิ่ง
อืม
แบบแล้วก็พอเจอกันตรงนั้นก็มาเล่าต่อด้วย
เจอในสภาวะแบบเนี้ยมานานแค่ไหนแล้วว่าแบบว่าทุกคืนจะต้องเจอแฟนคลับ
ว่า เป็นปีแล้วเป็นปีเป็นแบบเป็นมานานแล้วแล้วก็ รู้สึกว่า จะ part หนึ่งก็จะบอกว่าแบบก็เลยเราเลยต้องทำอะไรสักอย่างเพราะไม่อยากปล่อยให้เขาร้องไห้อย่างเดียวก็เลยต้องเดินลงไปข้างล่างกระโดดลงไปจากเวทีแล้วก็
อ่า
ส่วนใหญ่เพลงอะไรที่มันจะเรียกน้ำตาเลยคะ
อันดับหนึ่ง
โอ้บางคนก็มาตั้งแต่เพลงแรกเลย
โอ้โหแล้วก็ยาว
เห็นหน้า
บางคนแบบ
ยาวแล้วก็เสิร์ช
เรา
รอเจอหน้าเราปุ๊บร้องไห้เลยอะไรเงี้ยก็มี
เลย อ่า
แล้วก็จะเป็นเพลงพวกเพลงเงาเพลงไปได้ดีนะฮะ ไปได้ดีกับแบบบางคนที่แบบ เพิ่ง เขาเพิ่งเปิดตัวกันอะไรเงี้ยก็แบบ hurt ก็จะพอฟังนี้ก็จะรู้สึกว่าเสียใจ
อ่า ครับแล้ว
เพลง อย่างลืมไปอย่างเงี้ยก็บางคนที่เสีย อาจจะมีเรื่องคนในความรักในครอบครัวด้วยบางคนที่เคยสูญเสียแบบ ครอบครัวคนในครอบครัวก็จะเพลงลืมไปก็จะเป็นเพลงที่แบบสะเทือนใจ
อ่าอันนี้พี่คิดนะ
รู้สึกไงบ้างที่ตอนที่แต่งเคยคิดไหมคะว่าเอ้ยเพลงเรามันจะไปทัดใจคนแล้วก็เรียกน้ำตาแฟนเพลงได้ขนาดนี้
ไม่ตอนเขียนไม่รู้ครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเล่าความรู้สึกเราแล้วก็เชื่อแบบนั้นว่ามันจะมีคนที่ รู้สึกแบบนี้เหมือนกันใช่ใช่ relate กับเพลงนี้ก็ดีใจ
อ่า อย่างเมื่อก่อนมันจะมีศาลาคนเศร้าเราคิดจะทำเป็นเพจขึ้นมาเลยไหมฮะ
<laughs>
<laughs> โอแว่นใหญ่ศาลาคนเศร้าอะไรอย่างงี้
คือ อยากให้เพลงทำงานตรงนี้แหละก็อยากให้เพลงแบบว่าตอบแทนในเพจก็จะมีคนที่เข้ามาพูดคุยอ่ะหรือบางทีใน
อ่า
DM บางคนก็จะมองเราเป็นอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
ว่าเราน่าจะเข้าใจเขาในเรื่องเหล่านี้ก็ดีใจที่น้องๆนึกถึงนะ
ครับ
ครับก็พยายามจะให้คำแนะนำไปครับ
อืม
อย่างเวลาที่เห็นคนร้องไห้ทุกวันคือมันชินหรือว่ามัน
ไม่ชินนะบางทีผมก็ร้องกับเขา
อ๋อ
บางทีผมร้องเพลงอ่ะถ้าเสียงเงียบๆไปเสียงแบบแหบๆเนี่ย
อืม
คือร้องไห้อยู่แต่ใส่แว่น
ใส่แว่น
อ๋อ
บางคนอาจจะไม่รู้
เอาน้ำตาไว้ใต้แว่น
ใช่มันจะมีบ้างแต่ว่าเราก็ต้องร้องเพลงต้องฮึบๆไว้แต่บางทีพอเราไปกอดเขาอะเราจำได้ว่าตอนที่เราเขียนเพลงนี้เรารู้สึกอะไร
อ่า
อืม
แล้วเรารู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไร
อืม
ก็จะร้องไห้ไปกับเขาบ้างก็มีบ้าง
ส่วนใหญ่คนมันแต่งจากชีวิตจริงชีวิตเราเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
ก็ใช่
เราต้องเจอ
<laughs>
ก็
ความเศร้าขนาดนั้น
ก็ใช่นะเอาแล้วดึงไว้ดราม่าแล้ว
จริงๆ ผมว่า อาจจะมันจะมีท้ายแบบคนที่ไม่ค่อยสมหวังอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติที่อย่างเราก็จะเข้าใจความรู้สึกเหล่านี้แล้วก็
อ่า
แต่ไม่ได้อยากจะแบบมาดราม่านะผมแค่ว่าผมเขียนเรื่องราวที่ผมรู้สึกแล้วก็
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่า
ถ้ามันมีประโยชน์กับใครก็ดีใจแล้วอย่างบางคนบอกว่าเพลงบางเพลงได้เปลี่ยนแปลงแบบ
ครับ
เปลี่ยนแปลงความคิดเขาหรือว่าช่วยให้เขา
อ่า
ผ่านพ้นฮีลใจเวลาที่กำลังรู้สึกแย่ผม
หิวใจ
ครับ
รู้สึกว่าไม่ต้องฮิตแต่ว่ามีใครสักคนได้ประโยชน์ผมก็ดีใจมากๆแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะแต่คือก็คือทุกเพลงจากชีวิตจริงเราจริงๆนั่นแหละ
ใช่ครับ
โห
ชีวิตพี่เศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
จะตอบยังไงก็ดูดราม่านะแต่จริงๆก็เป็นอย่างนั้น
ที่เราต้องเจอเรื่องเศร้าเยอะขนาดนั้นเหรอ
ผมว่าบางทีอ่ะไอเพลงที่เราเขียนมัน capture ความสั่นสะเทือนไว้ประมาณเนี้ยแต่เราอาจจะต้องรู้สึกสะเทือนมากๆเพื่อจะ capture ประมาณนี้แล้วส่งไป
อืม
ดังนั้นแบบบางคนบอกว่าโอ้ชีวิตมันเวลาเศร้ามันก็เศร้าจริงๆ
อืม
เศร้าจริงๆแต่เป็นคนเอาผมอาจจะเป็นคนที่แบบ ระบายไม่เก่งหมายถึงว่า เป็น introvert เราไม่
อ่า
ได้แบบมีโอกาสได้
ไปเล่า
แอก
ไปเล่าไป act
ไม่อ่า
ก็จะผ่านเพลง
ไปโพสต์ไปบอกอะไรเราก็เลยใส่ไปในเพลง
อืม
แล้ว ก็ดีใจที่ยังมีคนรับรู้ได้แต่ว่าไม่ได้แบบเจตนาว่าแต่ละเพลงจะต้องร้องไห้
อ่า ครับ
ไม่นะ
คุณ
story
เออเออเออ
จะต้องร้องไห้ไปกับเพลงนี้ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น
ก็เลยเลือกเรียน
เป็นธรรมชาติของเรา
ก็เลยเลือกเรียนจิตวิทยามาตั้งแต่ชีวิต
ใช่ใช่จริงๆจริงๆผมเรียนจิตวิทยาเพราะว่าผมสนใจแต่ว่าผมอยากเข้าใจตัวเองอยากเข้าใจคนอื่น
<laughs> จริงว่า เออ เออ
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าวันนั้นนะที่เราเรียนมันจะมีประโยชน์กับการที่เรามาเขียนเพลงขนาดนั้นนะครับ
อ่า
แล้วแฟนคลับหลังจากที่เขาแบบได้ระบายได้มาฟังแล้วเขากลับมาบอกไหมว่าเขารู้สึกดีขึ้นหรืออะไร
ก็ดีมีหลายคนแล้วเรารู้สึกว่าดีใจมากที่ว่าประโยชน์อย่างน้อยที่เราได้เรียนรู้เวลาที่ใครเข้ามาแล้ว
ครับ
พูดคุยกับเราเราได้ รู้ว่าจะพูดยังไงตอบเขายังไงแต่ก็จะออกตัวว่าไม่ใช่นักให้คำปรึกษาไม่ได้มี เรียกว่าอะไรไม่ได้มีอะไรใบรับรองอะไรดังนั้นแบบอย่าคาดหวังจากผมมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพยายามที่สุดเพราะว่าเราแคร์เขานะเราแคร์ทุกคนที่เขากำลังทุกข์ร้อนอยู่
อ่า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  อ่า ครับ
เวลาที่สนุกสนานอาจจะนึกถึงเพลง ของพี่ๆหลายคนอะไรเงี้ยแต่เวลาที่เศร้าที่เสียใจนึกถึงเพลงเราเราก็ดีใจ
ครับ แต่นอกจากเพลงเศร้าแล้วก็เป็นแบบเจ้าพ่อร้อยล้านวิวกี่เพลงแล้วนะพี่
ว่าประมาณ ถ้าเพลงที่เขียนน่าจะหลายน่าจะแบบ เกือบถึง10เพลงประมาณ10เพลงแต่
โอ้
ถ้าเป็นเพลงที่เพลงตัวเองของแว่นใหญ่จริงๆอาจจะ
ร้องเองอะ สี่นะ
4-5เพลงไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้
อย่างเงี้ยมันทำให้เรากดดันไหมพี่ในการจะทำเพลงต่อไปอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่
จะมี
ตอนนี้ไม่กดดันแล้วฮะเพราะว่าไม่ได้ จริงๆตอนที่ได้ก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเพลงนี้จะต้องดังนะแบบเราก็
อ่า
จริงใจกับผลงานแล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบจะชื่นชอบ
ครับ
แต่ว่าความคาดหวังเรื่อง100 ล้านวิวผมว่ายากมาก
อืม
สำหรับทุกๆศิลปินด้วยไม่ใช่แค่ของใครก็ตามมา ก็ไม่ง่ายจริงๆไม่ง่ายครับ
ครับ ที่บอกว่าไม่กดดันแล้วคือแสดงว่าก่อนอันนี้เคยกดดัน
กดดันที่ว่าแบบคนจะบอกอย่างนี้ตลอดว่าเพลงต่อไปต้อง100
เออ
ล้านวิวแน่เลยอะไรเงี้ยเราจะแบบอุ้ยมันได้มาเพราะความฟลุกมากกว่าในใจเราคิดอย่างนี้
เออ เออ อืมอืม
ดังนั้นก็มีคนฟังอ่ะ แล้วเขา ได้ประโยชน์
อ่ากับ
ผมดีใจมากแล้วตั้งเป้าแค่นั้นก่อน
อ่า อ่า
จะมีรวมโปรเจกต์รวมคนเศร้ามาอะไรยังไงไหมคะคอนเสิร์ต
ก็ อยากมีฮะอยากมีแต่ว่ายังไม่ได้ทำคอนเสิร์ตของแว่นใหญ่ที่แบบ ตั้งใจว่าจะ รวมทุกคนที่เสียใจมารวมกันตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยว
แบดวาเลน
รอติดตามแล้วกันฮะ
อ่า แบดวาเลนไทน์
Black Valentine ใช่ Black Valentine ก็
โอเค
โอเค
ประมาณนั้นฮะ